มันพุ่งมาก ประทับใจมาก ตื่นมาคือไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลย เพราะว่ากำลังตื่นเต้นชมหน้าอกตัวเองอยู่
หลังศัลยกรรมเนี่ยคือเพื่อนมารับที่เดินขึ้น บี ที เอส ได้เลยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่ามันนิ่มมากเหมือนนมจริงเลย
ไม่ใช่ของปลอมอะเหมือนนมของเราตั้งแต่เกิดเลย
ก็คือทุกคนชมหมดเลยค่ะว่าแบบสวยมากเลยมีหน้าอกแล้วก็แบบโหยดูเซ็กซี่ขึ้น
สวยแบบสวยสะบัดไปเลย เชิดเฉิดฉายได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะเพื่อน
สวัสดีค่ะเบฟนะคะอายุยี่สิบสามปีค่ะ
ไมค์ค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ
กิกกี้ค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปี
ก็อันนี้เป็นการเสริมหน้าอกครั้งแรกของเบฟ
ครั้งที่สองค่ะ
กี้เสริมหน้าอกครั้งนี้เป็นครั้งแรก
เสริมเป็นตัว Motiva Ergonomic นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซีค่ะ
เมนเตอร์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี
โมติว่า อะคอนอมิก สองร้อยสามสิบห้า ซีซี ค่ะ
ทำไมถึงอยากเสริมหน้าอกเหรอคะ เพราะว่าเบฟเป็นนางแบบค่ะ เวลาถ่ายรูปหรือว่าใส่เสื้อผ้าเนี่ย หน้าอกมันก็จะแบบแบนไปเลย แล้วก็ไม่มีสัดไม่มีส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะทำให้ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้น แล้วก็มีสัดส่วนมากขึ้น
อยากมีนม อยากเป็นสาว อยากใส่เสื้อผ้าสวย
สัดส่วนของเราดูไม่ค่อยมีเสน่ห์ แล้วก็แต่งตัวไม่สนุกค่ะ ก็เลยอยากที่จะมีหน้าอกเพื่อเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ
นมจะแบบปลอมหรือเปล่า หรือว่าจะสูง หรือว่าจะห่างอะไรเงี้ย ก่อนหน้าหนูทำก็มีเคสว่าแบบเสียชีวิตอะไรเงี้ย แม่ก็ยิ่งตกใจว่าแบบโอ๊ยจะทำจริงหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้ศึกษาด้วย อยากมีเนินนม อยากสวยแบบคนอื่นเขาค่ะ
กังวลเรื่องไซส์มากๆ เพราะว่าเราเป็นคนที่ผอมมากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากที่จะเสริมไม่ใหญ่มาก แล้วก็เหมาะสมกับรูปร่างของเรา
ทำไมถึงเลือกหมอแบคใช่ไหมคะ เพราะว่าดูจากรีวิวค่ะ แล้วก็เบฟได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกว่าอุ๊ยคุณหมอคนนี้เป็นผู้ชาย แต่ว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เกรง แล้วก็ไม่กลัวหมอ ไม่เขินหมอเลย
ศึกษาหาข้อมูลว่าหมอแบคเขาเก่งแล้วก็เชี่ยวชาญในทางด้านหน้าอกเป็นพิเศษค่ะ
ชอบบรรยากาศของคลินิกที่วินเซนต์ แล้วก็พอหลังจากปรึกษากับคุณหมอแล้วอ่ะ คุณหมอแบ็คให้ความสบายใจ ห้องผ่าตัดก็สะอาด แล้วก็ดู modern นะคะ
หมอแบคแนะนำซิลิโคนให้เรายังไงใช่ไหมคะ ก็คือจะให้เราลองจับค่ะว่าเราชอบแบบไหน
อยากได้แบบเซ็กซี่ ถ่ายรูปมุมสวย พอมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ก็ต้องเป็นนางแบบบ้าง ถ่ายบิกินี่บ้าง หมอแบคเขาก็เลยแนะนำว่าให้ใช้เป็นซิลิโคนเมนเตอร์ค่ะ เพราะว่าจะเป็นทรงพุ่ง
คุณหมอเป็นคนเลือกไซส์ให้ค่ะ แล้วก็ตรงกับสิ่งที่กี้ต้องการเลยค่ะ ก็คือไซส์แบบธรรมชาติค่ะ
คือเราต้องไปตรวจสุขภาพก่อนที่จะมาเสริมหน้าอกหรือว่าแก้หน้าอก แล้วก็เตรียมตัวในการพักผ่อนให้เพียงพอ งดน้ำงดอาหารเป็นเวลา แปด ชั่วโมงค่ะ
งดกินอาหารเสริมแล้วก็งดกินแอลกอฮอล์ประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเบบก็งดไปเลยเดือนนึง
ตอนประเมินไซส์กับคุณหมอนะคะ ก็มีการถอดเสื้อนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่จะให้คุณหมอประเมินไซส์ของเรานะคะ อย่าลืมเตรียมเพื่อนเพื่อที่จะพาเรากลับบ้านด้วยนะคะ ตอนหลังศัลยกรรมเสร็จค่ะ
มันก็จะเบอร์เบอร์หน่อย แต่ว่าตอนก่อนดมอะคือมันมีเครื่องมาครอบปากแล้วเบลก็หลับไม่รู้สึกอะไรอีกเลยค่ะ ตื่นมาอีกทีก็คือไปห้องพักฟื้นแล้ว
แพทย์เห็นผู้ช่วยแพทย์ก็อุ่นใจค่ะ เพราะว่าเขาดมยาโดยวิสัญญีแพทย์ไม่กังวลอะไรเลย อุ้ยมันพุ่งมาก ประทับใจมาก ตื่นมาคือไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลย เพราะว่ากำลังตื่นเต้นชมหน้าอกตัวเองอยู่
ตื่นมาก็เห็นตัวเองในสภาพที่แบบมีอะไรมาตรงหน้าอกแบบตึงๆเลย
แล้วก็มาดูหน้าอกแล้วเรารู้สึกว่าเออ happy ที่แบบมีหน้าอกอะค่ะ
สิบล้อทับเลยเหรอคะ ไม่จริงค่ะ
สิบล้อทับนี่คือไม่ใช่แล้ว
พอยาหมดฤทธิ์แล้วเนี่ยรู้สึกไม่เจ็บเลยนะคะ ปกติมากเหมือนไม่ได้ทำอะไรมาเลยค่ะ
มายตื่นมามันไม่เจ็บชิลมาก
กี้ชิลมากหลังศัลยกรรมเนี่ยคือเพื่อนมารับกี้เดินขึ้น บี ที เอส ได้เลยค่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะเจ็บกว่านี้ค่ะ รู้สึกชิลมากเหมือนใช้ชีวิตได้ปกติ
คือหมอทำแบบถูกใจมายมากตรงกับใจของมายจริงๆค่ะ
ความรู้สึกแต่ละวันก่อนที่จะไปพบหมอแบงค์นะคะ ก็คือดูแลปกติเลยอะค่ะ นอนแล้วก็ตื่นมีดื้อนิดนึงเพราะว่าขับรถมันก็เลยเจ็บขึ้นมาเหมือนระบมนิดนึงพอไปเจอหมอแบงค์คุณหมอแบงค์ก็นมสวยมากเลยนะ เพราะว่าเบว่าจะมีบาร์ก็คือเว็บใส่ทุกวันใส่ตลอดเวลา
ตอนมายกลับไปวันแรกสามารถลุกเดินได้เองวันที่ห้าวันที่หกคลายผ้าออกแล้วคือชิลกว่าเดิมเยอะเลย
วันแรกนะคะกี้ก็มีการดูแลโดยการประคบเย็นแล้วก็นั่งนะคะยังสามารถตะแคงได้นิดหน่อยค่ะแต่ว่าวันที่สองวันที่สามเนี่ยขยับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็จะตึงมากๆแต่ว่าสี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยก็เริ่มเดินแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรแล้วค่ะ
มีอาบน้ำเช็ดแผลก็คืออาบน้ำได้ประมาณที่อาทิตย์หนึ่งค่ะ ก็คืออาทิตย์หนึ่งไปไม่ได้อาบน้ำเลยใช้ทิชชู่เปียกเช็ดอย่างเดียว ก็จะมีที่แปะแผลไว้อะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก็คือรอครบเจ็ดวันแล้วก็มาทำความสะอาดที่คลินิก
พี่ๆช่วยล้างแผลให้ค่ะ
ก่อนที่จะศัลยกรรมเนี่ยกี้ก็มีการซื้อยาสำหรับทาแผลมีซิลิโคนปิดแผลไว้ด้วยค่ะที่รัดหน้าอกตลอดเวลาสามเดือนค่ะ
สัมผัสแรกของน้องนมใหม่ก็คือนิ่มมาก
วันแรก สองสาม วันเนี่ยก็จะรู้สึกแบบแข็งๆยังไม่นุ่มเท่าไหร่หลังหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยนุ่มมากๆ
ค่ะก็รู้สึกว่ามันนิ่มมาก เหมือนนมจริงเลย
เหมือนในร่างกายของเราเลย เวลาสัมผัสคือนิ่มมากเหมือนนมธรรมชาติมากๆ
ไม่ใช่ของปลอมอะเหมือนนมของเราตั้งแต่เกิดเลย
ชอบหน้าอกไหมชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าทรงสวยแล้วก็พอดีตัวเบบมาก
ชอบมากเลยค่ะ ภูมิใจสุดๆ เวลาได้เห็นรูปตัวเองเงี้ยดีมากแบบ happy มากเลยค่ะ
หนูพอใจมากๆค่ะคือคนที่ศัลยกรรมหน้าอกเนี่ยก็แบบชมหนูตลอดเลยว่าแบบหน้าอกสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอฟเฟกต์หลังทำนมใช่ไหมคะ ก็ไม่ไม่ปวดเลยนะคะ
ไม่ปวดเลยค่ะ คือมันชิลมากเพราะไม้ทำแบบพอดีตัว แล้วก็ไม่ใหญ่มาก
ตอนแรกหนูกังวลว่าแบบหลังค่อมหรือเปล่า มันเป็นแค่ประมาณเดือนแรกค่ะ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าก็เฉยๆ
อยู่บริเวณใต้ราวนมเนี่ยค่ะ ค่อนข้างชัดค่ะ แต่ว่าแผลแบบเล็กแค่สามเซนเองค่ะ
หนึ่งถึงสองเดือนแรกแผลจะยังไม่ย้อยลงมาปิด แต่พอ สองถึงสาม เดือนจะเริ่มไม่ค่อยเห็นแผลแล้วค่ะ เพราะแผลเล็กมากเหมือนแมวข่วนจริงๆ หมอแบคทำดีมากเลยค่ะ
ไม่ค่อยเป็นกังวลเท่าไหร่ค่ะ รู้สึกว่าแผลสวยมากๆแบบแทบไม่ค่อยเห็นเลยสองเซน
หัวนมไม่เบี้ยวเลยค่ะ เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ คือวันแรก สองวันแรก สามวันแรกคือรู้สึกเป็นปกติเลย
มันแบบของหนูมันตั้งขึ้นอย่างนี้เลย คือเหมือนมันพอมันใส่เข้าไปมันก็ตั้งแต่ว่ามันตั้งตรงนี้นะคะ มันไม่ได้แบบเขอะไรเลย เซนซิทีฟนิดนึงค่ะ เพราะว่าเหมือนมันตั้งแทบจะตลอดเวลาเลยตอนแรกๆที่ทำอะค่ะ
ปกติเลยแบบไม่ได้เหมือนแบบเสริมหน้าอกอะค่ะ คือ feel หนูเหมือนแบบหน้าอกนี้ตั้งแต่เกิดแบบ feel นั้นธรรมชาติ
การนอนนะคะก็คือคุณหมอบอกว่าอาทิตย์แรกเนี่ยให้นั่งนอนไปก่อน หลังจากอาทิตย์หนึ่งก็คือเหมือนนอนราบได้แล้ว แต่ว่ายังประคองตัวเองไม่ได้ค่ะ ก็เลยนั่งนอนไปเกือบเดือนเลยค่ะ
เผลอนอนตะแคงไปนิดนึงค่ะ แต่ว่าอุ๊ยรู้สึกตัวได้แบบไม่ได้นะ ถ้าฉันนอนตะแคงเนี่ยเดี๋ยวฉันไม่สวยเดี๋ยวนมจะเป็นแฝดค่ะ
นอนตะแคงแบบเดือนสองเดือนแรกไม่มีผลกระทบต่อหน้าอกเลย
หลังทำหน้าอกต้องนวดไหมต้องนวดนะคะ ของเบบเนี่ยเพิ่งครบประมาณเดือนหนึ่งไม่กี่วันเอง คุณหมอก็สอนให้นวดแล้วว่านวดยังไงอะไร
ถ้าเรานวดอ่ะมันก็จะทำให้ซิลิโคนของเราอ่ะนิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งสองข้างก็จะเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่เป็นพังผืดด้วย
เพราะว่ามันจะทำให้หน้าอกของเราเนี่ยดูแบบยืดหยุ่น ดูแบบนุ่มมากขึ้น เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยมันก็จะตึง มันคือผังผืดค่ะ เราต้องนวดเพื่อที่จะสลายผังผืดออกไป
ถามว่าต้องนวดบ่อยขนาดไหนใช่ไหมคะ จริงๆเขาให้หนูนวดทุกวันเลยค่ะ แต่ว่าวันละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ ดันไปข้างในนะคะ นับหนึ่งถึงสิบค่ะ แล้วก็มีดันจากตรงกลางไปข้างๆค่ะ นับหนึ่งถึงสิบเหมือนกันค่ะ ดันจากข้างบนลงข้างล่างนะคะ หนึ่งถึงสิบค่ะ กดแม่อย่างนี้นะคะ แล้วก็นวดเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ สิบวิเหมือนกันค่ะ มีหน้าอกแล้วมีคนชมว่ายังไงใช่ไหมคะ ก็คือทุกคนชมหมดเลยค่ะ ว่าแบบสวยมากเลย มีหน้าอกแล้วก็แบบโหยดูเซ็กซี่ขึ้น ดูมีหุ่นสวดทรงมากขึ้น ใส่เสื้อผ้าก็สวยมากขึ้นค่ะ
เพื่อนๆชมกันไม่หยุดปากเลยค่ะ บอกว่าไมค์ทำรอบนี้มาคือสวยแบบสวยสะบัดไปเลย
ทักตลอดว่านมสวยอยากศัลยกรรมหน้าอกเหมือนเธอเลยแบบไซส์อะไรใช้ซิลิโคนอะไรคือถามเยอะมากแบบทุกวัน
ส่วนใหญ่ก็จะทักมาแซวเรื่องความใหญ่ เพราะว่าเราไม่เคยมีนม พอเรามีทุกคนก็เลยแบบตื่นเต้นมากว่าแบบโอ๊ยมีนมแล้ว
ขนาดทำมาสี่เดือนเราก็ยังทักว่าแบบอุ้ยหน้าอกสวยแบบสวยมากขอบีบได้ไหมขอจับได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็มีคนทักมาถามค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ว่าแบบทำที่ไหนราคาเท่าไหร่ ทำกับหมออะไร
คน ดี เอ็ม มาแบบถล่มทลายมาก ทั้งใน Facebook ทั้งใน ไอ จี ว่าทำซิลิโคนอะไร ไมค์ทำที่ไหน ไมค์ก็ให้เขาไปปรึกษากับเพจทาง Vincent Clinic ค่ะ
เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆรอบๆตัวเนี่ยก็ถามตลอดว่าเฮ้ยหน้าอกเป็นไงบ้างถามตลอดถามทุกวัน
มีความมั่นใจหลังทำไหมก็คือมั่นใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีหน้าอกแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้น เราก็จะเป็นแบบที่ดี ใส่เสื้อผ้าสวยก็มีคนอยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือไม no bra ได้เลย คือไมอะปิดจุก แล้วก็คือใส่สายเดี่ยวหรือใส่เสื้อใส่บิกินี่คือโชว์เป็นสาวมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
ก่อนทำนะ คือหนูจะหลังค่อม แต่พอเราเสริมปุ๊บแล้วเป็นไรไม่รู้ อยู่ๆก็เป็นอย่างนี้ตลอดเวลา มั่นใจอะไรก็ไม่รู้ มั่นใจมาก
คือมีนมแล้วสวยแล้วมั่นใจ
พอมีหน้าอกแล้วก็กลายเป็นว่าอยากใส่แต่เสื้อเรียบร้อย เพราะว่ารู้สึกว่ามันโป๊แบบเขิน ก็เลยชอบใส่เป็นเสื้อกล้ามแล้วก็เสื้อยืดรัดๆอะไรเงี้ยให้มันเห็นทรงอะไรเงี้ยค่ะ
คือมายอะชอบใส่สายเดี่ยวมากที่สุดเลย ใส่แค่ที่เป็นบราปิดจุกอย่างเดียว
แต่ก่อนกี้เป็นคนที่ใส่บิกินี่เราไม่ค่อยมั่นใจ แต่พอเสริมหน้าอกก็อกบิกินี่คือแบบใส่ตลอดเลย รู้สึกแบบมั่นใจสุดๆค่ะ
อยาก no bra ไหมเหรอคะ ก็คือเบบ no bra อยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ ก็คือใส่แค่ที่ปิดจุกอยู่แล้ว เพราะรู้สึกว่ามันสบายกว่าไม่ค่อยอยากใส่บราค่ะ
ต้อง no bra เลยสิคะ เพราะว่าไม่ต้องโกยทั้งสองข้างแล้ว คือ no bra คือปิดจุกเฉิดเฉิดฉายได้เลยค่ะ
ความจริงก็คือ no bra ทุกวันค่ะ
ให้ลองแบบแตะๆข้างบนอะไรอย่างเงี้ย แฟนก็บอกว่าอุ้ยนิ่มนะเนี่ย
แฟนก็ตอบว่านุ่มนิ่มธรรมชาติน่ารักมาก
เข้ากับเราแล้วก็ดูแบบไม่ได้เฟกดูแบบธรรมชาติ
ตอนแรกเขาไม่อยากให้ทำเลยค่ะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราแบบมั่นคงมากว่าเราอยากจะทำ คือเขาก็เลยแบบก็ทำ แต่ว่าก็ดูแลตัวเองให้มันดี
เขาคิดว่าการเสริมหน้าอกมันคือแบบธรรมชาติไปแล้ว เทรนที่ผู้หญิงทุกคนอยากจะสวย อยากจะมีเนินนม
พอเรามีหน้าอกเราก็จะแบบชอบแต่งตัว แฟนก็จะอาจจะมีแบบว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะโชว์เกินไปแล้ว
เบลว่ามันเป็นปกติอะค่ะ เขาอาจจะห่วงอะไรเงี้ย แต่ว่าเบลว่ารู้สึกว่าจริงๆลึกๆเขาก็คงอยากให้แฟนของเขาก็สวยเหมือนกัน
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะห่วง เพราะว่าผู้ชายยังดูผู้หญิงคนอื่นเลย เขาก็เลยเหมือนแบบไม่อยากให้ผู้ชายมาดูแฟนเขาหรือเปล่า อันนี้ความคิดหนูนะ
อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวเราเซ็กซี่เกินไปหรือเปล่า แล้วก็กลัวผู้ชายคนอื่นมอง
มีความคิดเห็นยังไงกับผู้ชายที่ไม่ให้แฟนทำนมใช่ไหมคะ เบลรู้สึกว่ามันเป็นเรือนร่างของเราอะ เราทำแล้วเราสวยขึ้น เรามั่นใจขึ้น ถ้าเขาเห็นเรา happy เขาก็ควรจะ happy ไปด้วยค่ะ
เสริมหน้าอกมา คือเขาก็อยากที่จะให้รูปร่างตัวเองดูสวย ใส่เสื้อผ้าเนี่ยเข้ารูปสวยอะค่ะ
ถ้าเราชอบเราก็ไปทำดีกว่าค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำแล้วแล้วเรามั่นใจ
ไม่ชอบอะไรในการทำหน้าอกอะค่ะ ใส่เสื้อผ้าแล้วมันอาจจะดูโป๊แล้วก็มีแต่คนมองที่หน้าอกเรามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกเขินๆ อายๆนิดนึง แต่ว่าชอบที่ใส่เสื้อผ้าสวยมากกว่า ก็เลยไม่ได้แคร์อะไรมากค่ะ
การที่กี้ต้องไปทำไซส์เกาะอกใหม่ บางอันก็ขยายไม่ได้ก็ต้องทิ้งตัวนั้นไปหรือว่าให้คนอื่น อันนี้ก็จะกังวลมากๆ แล้วก็เป็นข้อเสียในการเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ
ทำไมถึงเลือกหมอแบคนะคะ ก็คืออ่านรีวิวมาเยอะค่ะ คุณหมอแบคก็คือทำหน้าอกสวย แล้วก็มีแต่เคสที่ดีนะคะ ไม่ค่อยมีเคสรีวิวที่แบบว่าคุณหมอแบคไม่ดีเลยอะไรเงี้ย บวกกับประสบการณ์ที่เราแบบไปคุยกับหมอแบคด้วยก็คือหมอแบคแบบน่ารักมาก แล้วก็เป็นผู้ชายที่พูดสุภาพมากค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าทำกับหมอคนนี้แหละ
หมอแบคนะคะเขาเชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมหน้าอกซึ่งมายหาข้อมูลมาดีศึกษามาดีมากแล้วที่ตัดสินใจที่จะมา Vincent Clinic คือที่นี่นะคะดมยาโดยวิสัญญีแพทย์คลินิกสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณหมอแบคนะคะ เป็นคนที่ friendly มากๆ คือคุยกันแล้วถูกคอค่ะ แล้วกี้ก็เลยแบบตัดสินใจวันนั้นเลยว่าอยากทำกับคุณหมอแบคเพราะว่าคุณหมอแบคก็คือคุยง่ายคุยสบายค่ะ
จริงๆ คุณหมอแบคแนะนำอะไรเยอะมากเลยนะ การเลือกซิลิโคนใช่ไหมคะ แล้วก็วิธีการดูแล วิธีการนวด วิธีการให้เสริมสร้างความมั่นใจกับเราด้วยอะไรเงี้ย ก็คือให้กำลังใจในการทำหน้าอกของเราด้วยค่ะ
ตรงโจทย์ที่เราให้กับคุณหมอเลย แล้วเรารู้สึกว่ามั่นใจกับคุณหมอมากๆ เพราะว่าทำออกมาแล้วเรา happy ค่ะ
อยากให้ทำเลยค่ะ
มาเสริมเถอะค่ะ คุณหมอก็ให้คำปรึกษาที่ดี
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเวลาที่เราแบบรู้สึกว่าเราขาดอะไรไปแล้วเราก็รู้สึกว่าสวยอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆเราสวยได้มากกว่านี้อีกนะคะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะทุกคน
คลินิกนี้ทำวิธีไหนดมยาวิสัญญีแพทย์หรือเปล่า
หลังทำเสร็จเนี่ยคุณหมอก็ดูแลดีมากๆ เชี่ยวชาญในด้านนี้
เสริมเลย เพราะว่าชีวิตเปลี่ยนจริงๆ ก็คือใส่เสื้อผ้าสวยมาก แล้วก็มีความมั่นใจมากจริงๆ เรารู้สึกว่าเรามองหน้ากระจกแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราสวยจังเลย บอกเลยว่าไม่ต้องลังเลเลยที่จะอยากทำค่ะ
ไปเลยค่ะเพื่อนที่นี่นะคะสวยมากอยากได้ทรงไหน request หมอไปแบบไหนหมอจัดให้ตามที่เพื่อนบอกแน่ๆค่ะ
สั้นๆนะคะ มาทำเถอะมันดี แฟนรักแฟนหลงค่ะ
มาเป็นลูกสาวหมอแบคกันนะคะ
มาเป็นลูกสาวหมอแบคกันนะคะ
มาเป็นลูกสาวหมอแบคกันนะคะ